ก็อยากมีพ่อเลือดร้อยเป็นของตัวเองสักตัว
อ๋อมันไม่เกินเอื้อมพี่
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะครับวันนี้ผมอยู่แถวแถวหน้าอบต.บึงเสนาคนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าน้ำนะครับทำให้คนเลี้ยงวัวนะครับประสบปัญหาเรื่องน้ำนะครับไปดูว่าวัวและคนเลี้ยงนะครับจะอยู่กันยังไงไปติดตามชมบรรยากาศกันเลยครับ
ตอนนี้ก็กำลังไล่เข้าลวดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับของอบต.บึงเสนานะครับเป็นพื้นที่สูงเนาะน้ำเขาจะไม่ท่วมแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ ก็กำลังไล่เข้าลวดนะครับ บรรยากาศวัวหนีน้ำก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พาไปดูใกล้ๆกันครับพี่นอนพักที่นี่เหรอครับเนี่ย
ครับผมเฝ้าคืน
อ๋อนอนเดินเป็นเต็นท์พี่นอนเฝ้าเลย พี่มาอยู่นานยังครับเนี่ย
ก็ อยู่ตรงนี้ก็ยังไม่ถึงเดือนดี
ยังไม่ถึงเดือนดี เห็นว่ามีวัวลุงเอกด้วย
ครับ
เนี่ย เอามาอยู่รวมกันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็อยู่รวมกัน
พี่มาจากไหนนะครับ
ก็นอกทุ่งตรงนู้น
อ๋อ วัวตรงนี้ของพี่มีกี่ตัว
ของผมมี แปดตัว
ครับ
ต้องเลี้ยง
มีน้ำท่วมเนาะตัวนี้
มีน้ำท่วม
<laughs>
เออเขาเจ้าถิ่นอันนี้ไม่ท่วม
อ๋อ นี่ลุงเอกนะครับ ที่เคยไปถ่ายไว้นะครับ ตอนสมัยนู้นนะครับแกก็มาไว้ตรงนี้เออพี่ยุงเยอะไหมพี่ตรงเนี้ย
ยุงเยอะเยอะ
ได้พ่นไหมได้อะไรไหม
ก็ก่อไฟอ่ะสองกอง
อ๋อ
ช่วยได้นิดหน่อย
ครับ อ๋อตัวนี้เข้ามารวมเลี้ยงกับลุงเอกเลย
เอามาอาศัยเลี้ยงคนกันไปก่อน
พี่คนมาจากไหนนะตรงนี้ อำเภออะไรนะ
อำเภออำเภอเดียวกันเนี่ย
อำเภอเมืองนี่นะ
อำเภอเมืองเนี่ยครับ
พี่เลี้ยงตรงไหนนะตรงนี้
อยู่ในทุ่งมันเป็นทุ่งนาต่ำๆตรงนี้
อ๋อครับครับ
เลี้ยงในทุ่งนามันต่ำ
อืม เจอทุกปีนะพี่น้ำท่วม
ก็ที่บ้านผมท่วมทุกปีมันเป็นที่ต่ำ
เราก็มาที่นี่ทุกวันทุกปีเลยเพิ่งมา
อันนี้ผมผมเพิ่งผมเพิ่งเลี้ยงปีนี้
อ๋อครับครับ
กลับมาอยู่บ้านกันเลยซื้อเลี้ยง
อ๋อเป็นไงพี่อาชีพเลี้ยงวัว พอดีผมทำช่อง
ก็
YouTube อยู่
WasanNoy <laughs> ดูฟังเสียงจำได้อยู่
ใช่ครับใช่อ้าวรู้ได้ไงเนี่ย อ๋อ
<laughs> ผมวุฒิครับ
<laughs> พี่วุฒิ
ครับ
พี่วุฒิเนาะผมเรียกพี่วุฒิแล้วกันพี่เลี้ยงวัวมานานยังครับเนี่ย
ก็ ยังไม่พอปีแล้วผม
อ๋อเพิ่งมาเลี้ยงเหรอครับ
ผมเพิ่งมาเลี้ยง
แต่ก่อนพี่ทำงานอะไรครับ
ไปทำงาน ต่างประเทศมา ไปอยู่ไต้หวันมา
โอ้เป็นไงรายได้ไต้หวันเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> รายได้ดีแต่ก็เบื่ออยู่หกปีก็เบื่อกลับมาอยู่บ้าน
แสดงไปทำงานอะไรครับตอนนั้น
ก็โรงงาน อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนโทรศัพท์อะไรพวกนี้แผงวงจร
อ๋อ ก็มาเลี้ยงวัวทำไมพี่มาเลี้ยงวัวอะไรทีเนี้ย
เบื่อ อืมแม่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแล้วแม่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแล้วก็หยุด
ครับ
อ่าน้ำท่วมเยอะอะไรบ่อยๆก็หยุดเลี้ยง
อ๋อ เป็นวัวปั๊มเป็นพันธุ์อะไรพี่ที่ที่เลี้ยง
ผมซื้อมาเลือดสูง
เป็นเลือดสูงใช่ไหมครับ
อ่าบราห์มันเลือดสูงสูงอ่ะ
ใช้ทุนเยอะไหมครับ
ก็ซื้อมาก็ตัวละห้าหมื่นกว่าบาทตอนนั้นพร้อมผสม
ได้ขายหรือยังครับเนี่ย
ยัง
ตอนนี้ก็
ซื้อตอนนั้นซื้อสามแม่
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ออกลูกหมดแล้วสามแม่
อืม
แล้วก็มี ซื้อคองกัวมาตัวอนาคต
<laughs> ก็ลงลงทุนสูงเหมือนกัน
ก็ ไม่เท่าไหร่ก็สองแสนกว่าบาทประมาณนั้น
ครับ สองแสนกว่าบาทก็คือเคยเลี้ยงมาแล้วเป็นเลี้ยงแบบสไตล์ไหนครับเป็นไล่ทุ่งหรือยืนคอกหรือไง
ก็ก็ ไล่ทุ่งตอนนั้นเลี้ยงไล่ทุ่ง
ครับ ก็เลี้ยงไล่ทุ่ง
กลับมาก็ แต่ก่อนทำนาไงก็ว่าจะไม่ทำนาก็ซื้องัวเลย ปล่อยนารก
อ๋อ
ปล่อยงัว
อ๋อ ครับ
แล้วน้ำท่วมก็เลยหนีมาอยู่
ก็เลยหนีน้ำท่วมเนาะ
อ่ะ
อืม แล้วตั้งแต่ที่พี่เลี้ยงมามันมีปัญหาอะไรไหมครับเกี่ยวกับวัวเนี่ย
ยังไม่เจอนะ
ยังไม่เจอ
ก็ทำวัคซีน ทำวัคซีนครบ ลัมปีกับปากเน่าเท้าเปื่อย
ครับ
ก็ยังไม่
ทำครบเรียบร้อยแล้ว
ทำครบ
ครับ ได้ขายไปหรือยังตั้งแต่เลี้ยงมา
ยัง <laughs> มี หลักมันก็เพิ่งหกเดือนนะลูกมันก็ยังขายไม่ได้
ครับ
หกเจ็ดเดือน เอาไว้ก่อนไว้ขายปีหน้า
ก็ถือว่าช่วงนี้ราคาเขาก็ยังไม่แรงเนาะ
<laughs> ราคาถูกเราขายไว้ก็เสียดาย
ครับ เสียดาย นี่เป็นวัวไล่ทุ่งนะครับ หนีน้ำ แล้วก็คือเย็นมาแล้วก็อยู่อย่างนี้เลย
เย็นมาก็อยู่นอน
พี่จะใช้วิธีน็อกลวดเนาะ
นอนไป
ตัวนี้เป็นน็อกลวดนะครับคน
ก็เสียบมั่งไม่เสียบมั่ง
นี่น็อกลวด แต่เขาเคยชินแล้วเนาะเขาไม่ใกล้แล้ว
ไป
ครับ แล้วเรื่องขโมยขโจรแถวนี้มีไหมครับ
ไม่ไม่มีนะ <laughs> ไม่มี
ไม่มีเนาะ เราก็พี่ก็พักตรงนู้นเนาะพักตรงนู้น
เราก็ นอนกันสองคน
นะครับแล้วใช้ไฟยังไงครับทีเนี้ย
ก็ ไม่ได้ใช้นะไฟ
ครับ
ก็โทรศัพท์ก็เอาไปชาร์จที่อบตอะไรหม้อแบตก็
อ๋อไปชาร์จที่อบต
หม้อแบตก็ชาร์จ
ก็ทำอย่างนี้เอา
ทำชาร์จรถ
ครับครับผมไปรีวิว ที่พักได้ไหม
<laughs> ใช่
อ่ะเดี๋ยวพาไปรีวิว
ไม่มีอะไรมากมาย
คือ พี่วุฒิเคยเคยไปทำงานต่างประเทศมานะครับแล้วก็มาเลี้ยงวัว นี่เลยครับ ผมรีวิวได้เนาะ <laughs> อ๋อนี่ครับนี่ครับนี่นี่คือคุณลุงเหมือนกันใช่ไหมหรือไงมาด้วยกัน
มาเลี้ยงด้วยกัน
อ๋อครับครับ
ช่วยกัน
อืมแล้วก็ตรงนู้นเป็นเต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์ ไม่สบาย
ตัวนี้พี่เอกไม่สบายไม่รู้ซื้อมาแล้วป่วย พี่เอกเขาซื้อมา
อ๋อ นี่ก็ กินต่างหากเลย
คนหัวอาหาร
อ๋อคุณอาหาร เป็นเพศผู้นะครับนี่ เป็นเพศผู้ ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยเนาะ
ยังยัง
ตัวนี้มันน่าจะเป็นที่ตาไหมพี่เนี่ย
เห็นเขาบอกมัน มันไอนะตอนแรกอ่ะมันผอมอ่ะ
ครับ แล้วในคอกพี่ที่ซื้อมาเคยเจอลำปียัง
ไม่เจอนะ
ยังไม่เจอนะครับ
ยังไม่เจอ ตามเห็นนี้ยังไม่มี
อืม ครับ นี่เป็นบรรยากาศ เช้ามาก็ปล่อยออกลวด
ปล่อย
ไปไล่ไล่ทุ่งเนาะ
ไล่ทุ่งไปครับ
บรรยากาศ ตัวนี่ก็จะเป็นล้อมลวดนะครับ นี่ แล้วพี่อาบน้ำยังไงพี่
มี
อาบน้ำอาบท่า
ไปอาบที่ นู่นได้ มี
อ๋อไปที่อบตเขา นี่ก็จะเป็นอบตบึงเสนานะครับทุกคน ตรงนี้จะเป็นที่เนินหน่อยน้ำไม่ท่วมนะครับ
น้ำไฟเอาใส่ไว้ก่อน
นี่นะครับ ตรงนี้ผมพามารีวิว บรรยากาศ วัวหนีน้ำนะครับ ก็เย็นนี้ก็อยู่อย่างนี้เลยทั้งคืน
อยู่ยังทั้งคืน
นะครับแล้วพวกสัตว์มีพิษนะพี่มีไหม
ไม่มีนะถ้างู
ยังเจอไหม
งูงูมันก็มีแต่แต่มันไม่เข้าใกล้งู
ครับ
มันก็มันก็กลัวเหมือนกัน
เดี๋ยวโดนเหยียบเหมือนกันเนาะ
อ่า
แต่ว่าสังเกตที่เวลาฝูงวัวอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็จะเตียนไปหมดเลยนะ
อ่า
หญ้าเยอะอะไรที่มันรกๆมันก็จะเตียนหมดเลย ตรงนี้เขาก็เหยียบจนหญ้าไม่ขึ้นแล้ว นะครับคาดว่าจะอยู่อีกนานไหมครับเนี่ย
ก็ประมาณสักสองเดือนมั้ง
สองเดือน
ประมาณ สักสองเดือน
แสดงว่าบ้านพี่ก็น้ำท่วมอยู่
ท่วมอยู่ตอนนี้ยังไม่ลด
ครับ
สองเมตรได้มั้งสามสองสามเมตร
ครับ สองสามเมตร
ท้องนา ท้องนาสามเมตรได้ท่วม
อ่าเราสมมติว่า มันลดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่มีหญ้า
ก็ต้องรอให้ยามันขึ้นครับ
ก็ต้องยอมมันหญ้าขึ้นก็ต้องเลี้ยงตรงนี้ก่อนเหรอ
ก็เลี้ยงอยู่นี่ก่อน
อ๋อครับครับ พี่เตรียมฟางไว้ไหมหรือว่าไม่มีอะไรเลย
เตรียม เตรียมไม่ไม่ไม่กี่ก้อน
ที่คอก ครับ ก็ต้องเลี้ยงตรงนี้ก่อนเนาะ
ก็เลี้ยงตรงนี้ก่อน
ให้หญ้ามันขึ้นก่อนเพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่ รู้สึกว่าจะสองพันกว่าไร่แล้วมั้ง
ก็ได้อยู่
ครับประมาณนั้น ก็เลี้ยง ที่นี่ก่อนแล้วกันเขาไม่ว่าเนาะ
เขาไม่ว่า
ครับ ครับเพราะที่นี่ก็ใจดีครับที่นี่
ไม่ใช่ <laughs> ใจดีใจดี
<laughs> แต่ก็ก็ถือว่าให้อาศัยเนาะอาศัยพื้นที่เลี้ยงก็ถือว่าใจดีแล้วครับ
ครับ
อ่า นี่ที่สองพันกว่าไร่นะครับเป็นที่สาธารณะ ตรงนี้ก็ ช่วยเหลือกันไปนะครับ ไม่ว่าจะคนหรือว่าสัตว์มันก็ต้อง ต้องการที่อยู่เนาะ คนยังน้ำท่วมมันต้องย้ายขึ้นที่สูงเลยนะพี่เนาะ แต่พอเวลาสัตว์มันก็ต้องการที่อยู่เหมือนกันนะครับ ถือว่าไม่รบกวนใครก็โอเคนะพี่เนาะ
ครับผม
เนาะ นี่ครับนี่ครับ
ก็พยายามเบียดเบียนคนอื่นน้อยที่สุด <laughs>
ครับ แถวนี้ไม่มีไม่มีที่ใครละมั้งพี่
ไม่มี
ครับ
พื้นที่ทำไร่ทำนาเขาท่วมหมดไง
ครับใช่ใช่
มันก็เลยลงไปรบกวนเขาไม่ได้
โอ้ใช่ใช่
มันเป็นคันล้อมอยู่
ตรงนี้ก็เป็นคันน้ำรอบเลยมันก็สะดวกตรงที่ว่า มันไม่มีพื้นที่ข้างเคียงอะเนาะ
ใช่
ครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดี แล้วพี่ขนมายังไงครับเนี่ย
เดินไล่มา
จากบ้านเลย
ไล่ จากบ้านไล่
ไกลไหมครับจากตรงเนี้ย
กิโลกว่าเกือบสองโลได้มั้งเกือบสองโล
อ๋ออยู่ตำบลอะไรนะครับตรงนั้น
บึงเสนาเหมือนกันเนี่ย
หมู่อะไรนะครับ
ตำบลเดียวกันหมู่หมู่
หมู่ หมู่หก
อ๋อ
ทำไมถึง ถึงเลือกเลี้ยงวัว ในเมื่อ ในบ้านเรามันมีหลายอาชีพอย่างตรงนี้เขาเขาทำเกษตรเนาะ
ใช่
ทำเกษตรปลูกผักกัน ไม่มีแทบจะไม่มีใครเลี้ยงวัวเลย
ไม่มีก็ซื้อมาเลี้ยงเขาก็หาว่าแปลก
ครับ
ดูว่าเขามองว่าแปลกๆชอบ
ครับ
มันทำไร่มาตั้งแต่ เป็นสิบปีไม่มีอะไรมีแต่หนี้
ครับมีแต่นี่
<laughs> ไปทำงานก็ไปทำงานใช้หนี้อะเพราะทำไร่ทำนา
ครับ อืม
ก็เลยมีทุนหน่อยก็ซื้องัวดีกว่า
ก็ไปทำงานก็หมดหนี้แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ไปทำงานล้างหนี้ก็
ล้างหนี้
อ่า
ก็ได้ทุนมานิดนึง
นิดนึง
ครับก็มาซื้อวัว
ซื้องัว
ก็คือเป็นอาชีพที่พี่เคยทำมาก่อนใช่ไหมครับหรือยังไง
ชอบ มันรักมันรัก
พี่เคยทำมาไหมเลี้ยงวัวนะครับ
เคยก็เด็กๆก็ไปเลี้ยงกับแม่อะไรประมาณนี้
ครับ
ปห้าปหก
อ๋อ
ปห้าปหกเลี้ยงกับแม่แม่แต่ก่อนแม่ก็มี
ครับ แถวนั้นเขาก็ไม่เลี้ยงวัวเนาะแถวนั้น
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีมีพี่ฝูงเดียวเลยมั้ง
ผมเดียว <laughs>
<laughs>
ก็มาอยากจะตั้งฝูงแล้วก็พัฒนา
ครับ ครับ
ตอนนี้กำลังยื่นเรื่องจดแบรนด์อยู่
จดแบรนด์
อ่าได้แล้วเห็นเขาโทรมาสมาคมโทรมาได้แล้ว
ครับ เป็น F เหรอครับ หรืออะไร
เนี่ยไอ เอฟ หนึ่งอะไร
เอฟหนึ่ง พี่ชื่อแบรนด์อะไรนะ
เออ
ตั้งไว้ว่าอะไร
P P H
T H
P
P B P โปแลนด์นะนะ
อ่า P P H
P H นะ ครับ
P H พัด
อ๋อบวกด้วย
อ่าผมบอกหน้าบอกหลัง
อ๋อ ก็จะเป็นพัฒนาเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ไล่ขึ้นไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ ไล่ไปเลย
อืม
แล้วที่ซื้อมาแม่มันก็กะจะตี เอฟ หนึ่ง
ครับ
ลูกออกมาสมชุดนี้ก็น่าจะ
อืม
เอฟ หนึ่ง ไปก่อนเพราะพ่อมีใบจริงแต่อยู่กับฝูงเขาไง
อ๋อ
ก็เลย
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ลูก อ่า
นะครับ จดแบรนด์จดพัฒนาไล่สายพันธุกรรมไปเรื่อยเนาะ
ครับ
ครับ อืม คนรุ่นใหม่นะครับ คนรุ่นใหม่ ต้องไล่สายพันธุ์ไปเรื่อยนะครับ แล้วเป้าหมาย พี่มีเป้าหมายบ้างไหม
ก็อยากมีพ่อเลือดร้อยเป็นของตัวเองสักตัว
เนาะมันไม่เกินเอื้อมพี่
ตอน
พี่มาเลี้ยงวัวพี่ได้ปรึกษาก่อนไหม ปรึกษาใครไหม
ไม่ไม่ ไม่แม่ยังไม่บอกเลยไม่บอกแม่ด้วย
อ้าวแม่ไม่ว่าอะไรครับตอนนั้น
ก็ซื้อก็วางแผนว่าจะกลับแล้วก็ซื้อโทรมาซื้อไว้ซื้องัวฝูงไล่ทุ่ง
สั่งซื้อทางออนไลน์ไว้
อ่ารู้จักแล้วก็โทรคุยกันอยู่
อ๋อครับ
ก็ขอแบ่งเขา
อืม
ถามแม่
แม่ก็ยังไม่รู้เลยตอนนั้น
แม่ไม่รู้
<laughs> แล้วแม่ว่าไงครับ
ก็
พอซื้อมาแล้ว
กลับแล้วอ่ากลับแล้วอะไรแล้วถึงบอกเขาว่าซื้องัวไปแล้วทีนี้ถึงไปคน
อ๋อ ครับ
ก็ตอนแรกกะจะซื้อแบบงัวพ่อพ่องัวไอ้ตัวแดงเห็นไหม
ครับครับ
งัวรุ่นก็ซื้อไอ้ตัวนั้นมาแล้วก็จะไปซื้องัวกระโดนตัวเล็กอะ
ครับ
อะไรเงี้ยสักสิบยี่สิบตัว
อ๋อ ครับ
พอไปเห็นเลือดร้อยเข้าใกล้ชิดมันดูมันเยอะชอบไง
ครับ
ชอบเลือดร้อย
อืม
ก็เลยตั้งใจจะพัฒนาไปเรื่อย
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของลุงเอกส่วนหนึ่งนะครับ
ๆเอก
ทุกคน
แล้วก็ของพี่เขย
อ๋อครับครับ
เขาก็มีด้วยบทปนกันอยู่สี่เจ้าห้าเจ้าอยู่
ครับ แล้วพี่จำได้เหรอ
ได้ครับ
จำได้เนาะ ของพี่ตรงไหน ลองลองชี้ให้ผมดูหน่อย
อ่ะตัวผู้ในตัวไง
ตัวผู้ตรงไหนครับ
เนี่ยสนสภาอยู่สีแดงเนี่ย
ตัวสีแดงอ๋อ
สีแดง
นี่นี่นะ
อ่าฮะ
นี่ของพี่เนาะ
ครับ
แล้วมีตัวไหนอีก
แล้วก็เข้ามาดูได้
ครับครับครับ นี่ตัวผู้โอ้กำลังขึ้นกำลังทับเลย
ยังไม่เป็นเพิ่งได้ยี่สิบเดือนเองยี่สิบยังไม่สองปีอ่ายังไม่สองปี
อ๋อเพิ่งจะหัด เพิ่งจะหัดนะครับทุกคน อืม พอดีวันนี้ไมค์ผมไม่อยู่ ใช้กล้องไมค์สดแล้วกัน
หนุ่มน้อย
ตัวนี้ก็ของพี่เหรอ
ครับ
แง่
หล่อเหมือนกัน
นี่ครับ นี่นี่นี่ไปดูของพี่ไหน คือคุณลักษณะเด่นของคนเลี้ยงวัวเขาจะจำวัวตัวเองได้ทุกตัวนะครับ
นี่ตัว
นี่
เจ็ดแปดเดือน
ตัวผู้เหรอครับ
โอ้
นี่ผู้นะครับ
นี่แม่มัน
อืม ตัวนี้ล้นธรรมชาติเลยล้นทำเขาครับทำเขามา
ทำเข่ามา
นี่ ตัวไหนพี่ของพี่
เนี่ยสามตัว
อ๋อที่ใส่สวนสะพายนะ
อ่า ส่วนสะพายหมด
ครับครับก็จะเป็นทำเขามาหมดเลย
ทำเข่ามาหมด
เพื่อป้องกันอันตรายเนาะเวลาเขาชนกัน
ใช่ มันมันดูสวยด้วย
ครับ
ดูสวยงาม
ก็ถือว่าได้โครงสร้างอ่ะเนาะครับ
ครับ
แล้วลูกเขาออกมานี่กี่ตัวแล้วครับที่ไปซื้อมา
ซื้อสามแม่ลูกออกมาก็สามตัวแล้ว
โอ้ปีเดียว
ทีเดียว
ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ
ครับ
ครับ
ซื้อตอนกำลังจะผสมไงแล้วก็ฝากเขาไว้ก่อน
ครับ
กว่าจะกลับก็มันท้องมาไง
ครับ
มีตัวนี้ออกมา
อืมครับ
และสองตัวนี้ ตัวเมียนี้ตัว
ครับ
ตัวนี้สวยดิตัวเมีย
อืม
เกิดเก็บได้
ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ยังไม่ประสบปัญหาอะไรเนาะเป็นมือใหม่เนาะพี่ก็
ยังยัง มือใหม่
แทบจะ นานแล้วอยู่กับแม่นานแล้วเนาะเคยเลี้ยงมานานแล้ว
อ่า ยี่สิบ ยี่สามสิบปีแล้วไม่ได้เลี้ยง
ครับแล้วก็เพิ่งกลับมาเลี้ยงเนี่ย เราจะต้องเริ่มต้นยังไงครับ
<laughs> ใจใจรักว่ะ
สำหรับของพี่นะ
ผมผมใจรัก
ตามใจรักครับ
ใจรัก แล้วก็มีทุนก็เอาเลยไม่ต้องคิดมาก
<laughs> ครับ
ใจเรารักเราก็ทำไปเลย
ครับ อืม
บางคนมีทุนหน่อยซื้อรถ
ครับ
แต่ผมยอมเดินตามตูดงัวมา
ครับ
<laughs> ตามตูดงัวไปก่อน
เนาะ ครับ
รถยังไม่จำเป็น
เดี๋ยว
ชอบอย่างเดียวเลี้ยงไม่ได้ต้องรักด้วย
ครับ
ชอบเดี๋ยวก็เลิกชอบ
วันหนึ่งอาจจะเห็นแบรนด์ พี เอช ในตลาดก็ได้นะครับอ่า
<laughs>
พี เอช พัดเนาะ
ครับ
ครับผมนี่ แจ้งไว้ก่อนนะครับมันจะมีแบรนด์ พี เอช พัดนะครับเกิดขึ้นใหม่อีกแล้วนะครับหนึ่งแบรนด์นะครับ อืม ก็ยังไม่มีจำหน่ายนะพี่ตรงนี้
ยังยังครับ
ยังก็ยังจะจะพัฒนาฝูงเพิ่มขึ้นเรื่อย
วันนั้นเขามาให้หมื่นเจ็ดผมเอาไว้ก่อนนะ <laughs> ตัวผู้หมื่นเจ็ด
ๆครับตัวผู้เองเหรอ อ๋อ ถ้าเรายังไม่เดือดร้อนก็เก็บไว้ก่อนเนาะ
<laughs> ช่วงนี้
ครับ
มัน ตากฝนเริ่มมาตากยุงด้วยไง
ครับ
อยู่ที่บ้านมีมุ้งมีหลังคา
อ๋อ
อยู่นี่ไม่
อยู่นี่ไม่มีหลังคา
ไม่มีหลังคาไม่มีมุ้ง
ครับ มีทั้งยุงมีทั้งฝน
ใช่ครับฝนเพิ่งเบาไป
นะครับ แต่อยู่บ้านนี่เป็นคุณหนูเลย
<laughs>
อยู่คอกอย่างดี
นอนนอนนอนครอบปูนด้วย
มีมุ้งมีอะไร ครับ
แล้วมาก็
จากนี้เขาไม่ป่วยเหรอครับ
ไม่นะพื้นฐานเขามีมาอยู่แล้วเขาเป็นงัวไล่ทุ่งไงพวกรุ่นแม่
ครับ อ๋อ
งัวไล่ทุ่งก็นอน
ก็คือเรา พี่ซื้อวัวไร้ทุ่งมาเลี้ยง
ใช่
พื้นฐานคือเขามีความแข็งแกร่งตรงนั้นอยู่แล้ว
แข็งแกร่งในตัวของมันอยู่แล้ว
นี่คือพิเศษของวัวไร้ทุ่งนะครับ
ใช่ ถึงชอบไงเลยเอาเอางัวไล่ทุ่ง
เวลามาเลี้ยงยืนคอกก็ยิ่งสบายหนักเลยแต่วันไหนพาไปลำบากเขาก็อยู่ได้
ได้ อยู่ได้
นะครับ
พื้นฐานเขามี
อ๋อนี่ครับนี่ ที่ฝาก เบอร์โทรที่อยู่หน่อยครับเผื่อมีคนอยากจะศึกษาหาความรู้
ครับ
เบอร์โทรอะไรครับพี่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองสามเจ็ด
สองสามเจ็ด
ห้าเจ็ดศูนย์เก้า
ห้าเจ็ดศูนย์เก้ามือใหม่ก็ปรึกษาได้เนาะ
ไม่ ปรึกษาได้เท่าที่รู้
การรู้แล้วปีใหม่นะครับ ผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วุฒิมากๆนะครับที่ได้แชร์ประสบการณ์นะครับและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่คิด เริ่มต้นจะเลี้ยงวัวนะครับผมว่าอีกไม่นานเราคงจะเห็นโลโก้แบรนด์ พี เอช Plus นะครับอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ